สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าเต็นท์รถ Worachaiคาร์ทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับรายการ วี รีวิว สามร้อยหกสิบ องศาอีกแล้ว ผม วี Worachaiคาร์นะครับ
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากช่องรถยนต์มือสอง Worachaiคาร์ของเราด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากทุกคนติดตามเพจ Facebook รถยนต์มือสอง Worachaiคาร์ด้วย มีรถสวยๆให้ลูกค้าเลือกมากมายในเพจของเราเลย ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
วันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะมาพบกับรถสวยๆที่เต็นท์ของเราอีกหนึ่งคันนะครับคันนี้อยากจะแนะนำมากเป็นรถที่เพิ่งเข้ามารถคันนี้มันทำให้เราเห็นเลยว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะไม่ต้องแม้กระทั่งทำสีไม่ต้องแม้กระทั่งเก็บรายละเอียดอะไรเล็กน้อยเลยคือรถมันแทบจะ perfect ทุกจุดนะครับวันนี้เลยล้างเสร็จแล้วนะฮะก็เลยเอามาจอดข้างหลังแล้วก็จะให้ลูกค้าทุกคนนะครับที่ดูอยู่ใน YouTube ได้เห็นไปพร้อมๆกันด้วยว่ารถของเราสวยงามขนาดไหนรถที่จอดอยู่ข้างหลังผมตรงนี้นะคือ Toyota Vigo นะฮะเป็น Toyota Vigo ตัวหน้าแชมป์แล้วนะตัวนี้ minor change แล้วตัวรถของเขาเป็นปี สองพันสิบสี่ รุ่นย่อยของเขาคือ สองจุดห้า ตัว G ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ป้ายแดงราคาก็อยู่ประมาณสัก แปดแสนกว่าบาท แต่พอมากลายเป็นรถยนต์มือสองแล้วเนี่ยระยะเวลาผ่านไปจากปี สองพันสิบสี่ วันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง ระยะเวลาผ่านไปทั้งหมด แปด ปีนะครับจากราคา แปดแสนกว่าบาทณตอนนี้เหลือราคาหายไปครึ่งหนึ่งลูกค้าครับคันนี้ แปดแสนกว่าบาทหายไป สี่แสน วันนี้จากราคาปกตินะครับ สี่เก้าเก้า นะฮะเดี๋ยวสภาพแบบนี้เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าดูให้หมดเลยทั้งคันนะครับผมเอาราคา สี่เก้าเก้า สภาพแบบนี้มาทำราคาขาย สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับเดี๋ยวดูไปพร้อมกันนะฮะนะผิวพรรณของเขาเนี่ยสะเก็ดหินน่ะแทบไม่มีเลยลูกค้าเนี่ยข้างหน้าฝากระโปรงปกตินะครับลูกค้ารถทุกคันเนี่ยใช้งานนะบนท้องถนนน่ะมันต้องเจออยู่แล้วสะเก็ดทงสะเก็ดหินที่มันหลังรถสิบล้ออย่างเงี้ยหรือว่ารถเก๋งทั่วไปที่เขาขับแล้วก้อนหินมันสะบัดใส่รถอ่ะมันต้องเจอลูกค้าครับแต่คันนี้ไม่เจอเลยจริงๆนะไม่มีเลยเนี่ยจริงๆใสมากนะครับสภาพแบบนี้ผมว่าหาแทบไม่ได้แล้วเดี๋ยวลองเดี๋ยวอย่างนี้ผมลองเปิดฝากระโปรงหน้าให้ลูกค้าดูหน่อยให้ดูตะเข็บนะให้ดูหัวน็อตกันหน่อย นี่ล้างเสร็จแล้วนะครับห้องเครื่องจะออกมาใสแบบนี้นะฮะใสๆเลยนะครับอันนี้จะดูชัดนะดูชัดดูเนี่ยเลขคัสซีนะครับจะติดตรงคานอย่างนี้ติ๊กเกอร์เห็นไหมฮะ ขออนุญาตเคาะให้ลูกค้าเห็นหน่อยนะให้มันมีเสียงฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยจุดนี้แหละมันน่าสนใจนะตะเข็บนี่จิกเข้าไป นะครับจิกเข้าไปนี่ ต้องต้องต้องสัมผัสแบบนี้นะครับ สัมผัสแบบนี้ใครที่แบบดูรถเป็นจะจะรู้เลยสัมผัสแบบไหนที่เออนี่มันมาจากโรงงานนะสัมผัสก็คือเราไม่ใช้นิ้วสัมผัสนะเราใช้เล็บสัมผัส จิกเข้าไปครับ นะฮะเล็บเราไม่หักก็โอเค <laughs> คือคือบางคันเนี่ยเขาทำมาตะเข็บตรงนี้แข็งมากจิกเข้าไปเนี่ยโอ้โหเล็บแทบจะหักนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเดิมๆปกติเนี่ยจิกเข้าไปมันจะเข้าแต่ไม่นิ่มมากไม่แข็งมากอันนี้คือผิวสัมผัสของตะเข็บตัวนี้เราเราใช้วิธีใช้เล็บจิกกันนะครับนี่ฮะหัวน็อตเห็นไหมฮะหัวน็อต อันนี้ให้เป็นความรู้ไปเลยนะ คือรถถ้าเกิดมันโดนมาหัวน็อตมันต้องไขนะครับนี่หัวน็อตเดิมๆนะดูสีห้องเครื่องมันก็จะจะไม่เงานะฮะมันจะด้านจะด้านกว่าสีภายนอกห้องเครื่องสีปกติเดิมๆแบบนี้ถ้าสังเกตเห็นเนี่ยจากศูนย์เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะทำตำหนิไว้ด้วยนะครับว่ารถมีการซ่อมไหมเคยเก็บเคยทำอะไรไหมนี่ศูนย์เขาจะมีตำหนิตรงนี้ไว้นะครับอย่างเช่นหัวน็อตเนี่ยเขาจะมีเมจิกแต้มไว้ นี่แต้มตรงเห็นไหมฮะ เนี่ยตั้งแต่ฐานยันหัวเนี่ยคือไม่ไม่ไม่มีขยับเลยไม่เคยโดนไขพวกกิ๊บพวกเมจิกอะไรพวกเนี้ยนี่นี่นี่ดูเครื่องนะเครื่องไม่เคยแกะนะแล้วแห้งๆเลยอ่ะคือคันนี้ใหม่มากลูกค้าครับคันนี้ใหม่มากยังไงก็คุ้มคันนี้สภาพแบบนี้คือเราโชว์กันอยากจะรีวิวยันหัวน็อตเลยนะว่าหัวน็อตแต่แต่ละแต่ละหัวของเครื่องยนต์คันนี้ไม่เคยโดนประแจไขเลยคือรถมันใหม่จริงๆลูกค้าครับแล้วแล้ววันนี้เราจะสามารถจับต้องในรถสภาพใหม่ๆแบบนี้ที่ราคาเขาหายไป สี่แสนบาทเนี่ยได้เนี่ยผมว่ามีไม่กี่คันในประเทศไทยนะคันนี้ผมว่าอยู่หนึ่งหนึ่งในไม่กี่คันในประเทศไทยนะครับใครที่กำลังตามหานะอันนี้เรารีวิวกันชัดๆเลยนะครับผมเชื่อว่าใครดูคลิปนี้สามารถซื้อคันนี้ได้โดยไม่ต้องมาดูรถตัวจริงเลยด้วยซ้ำเอาแบบว่าพี่อยู่ตรงไหนของประเทศไทยนะเชียงใหม่เชียงรายนครศรีธรรมราชร้อยเอ็ดอุดรคือทุกภาคยะลาปัตตานีพี่ซื้อได้หมดนะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซื้อได้หมดวันนี้ถ้าเกิดแค่พี่ยกหูโทรศัพท์อยากได้รถคันนี้ผมส่ง marketing นะฮะไฟแนนซ์ทุกสถาบันการเงินที่ลูกค้าถนัดนะหรือเงื่อนไขที่ดีสำหรับลูกค้าแต่ละท่านส่งไปเซ็นถึงบ้านเลยไฟแนนซ์ผ่านคันนี้ไปจอดที่หน้าบ้านท่านทันทีนะครับอ่ะเดี๋ยวตูต่อนะฮะนะครับดูด้านข้างไม่แพ้กันพี่ครับผมบอกเลยด้านข้างนี่แพ้ไม่แพ้กันนะด้านข้างเดี๋ยวผมอาจจะให้ทีมงานเขามันเป็นเรื่องปกติผมบอกงี้ดีกว่านะครับมันเรื่องเป็นเรื่องปกติที่มันจะมีแบบว่าคราบคราบจุดขึ้นตามฝาครอบไฟเลี้ยวเนี่ยแต่พวกนี้มันขัดออกหมดนะเป็นสภาพตามกาลเวลาต้องบอกอย่างนี้นะครับมันมันใช้งานผ่านการใช้งานก็จะมีแบบนี้ขึ้นนะอันนี้แบบเดิมๆเลยเรายังไม่ได้ขัดเลยนะครับเดี๋ยวขัดให้จะใสถ้าเกิดขัดให้มันจะใสเหมือนเนี่ยเป็นกระจกเลยนะครับเดี๋ยวเราจัดการให้อันนี้ก็จะเป็นฝาครอบสีโครเมียมมีไฟเลี้ยวด้านข้างผิวส่วนผิวตัวรถนี่ก็เหมือนกันนะครับผิวตัวรถก็จะใหม่แบบนี้ใหม่แบบนี้ นะฮะ ใหม่อย่างนี้ นี่นี่ใหม่มากนี่มาจากลูกค้าเลยนะครับความใหม่ของเขาในมือจับก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับได้ความใหม่ฮะความสวยความใสอันนี้เดี๋ยวแก้ไขให้นะครับก็เรามีแครี่บอยแถมให้ด้วยกระจกตรงแครี่บอยตรงนี้เนี่ยมันก็มีการเปิดปิดใช้งานส่วนตัวฟิล์มก็จะมีกระทบกระทั่งกันบ้างก็จะถลอกแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจติมาได้เดี๋ยวเราแก้ไขให้พื้น liner เป็นไงฮะคือรถถ้าเกิดติดแครี่บอยมาเนี่ยผมอยากให้ลูกค้าสันนิษฐานแบบนี้เลยครับว่ามันเป็นรถที่ไม่ใช่บรรทุกหนักอ่ะมันเป็นรถที่สามารถวางของหนักใหญ่ๆไม่ได้เป็นรถบรรทุกเบาทำให้เจ้าที่มีแครี่บอยติดตั้งมาให้เนี่ยพื้น liner จะสวยแบบนี้ใหม่แบบนี้นี่คือเดิมๆเลยนะรีวิวให้ลูกค้าเห็นชัดๆเดิมๆเลยนะการที่รถเราเราซื้อรถกระบะจากประสบการณ์ผมนะจากที่ผมเคยซื้อรถกระบะมาเนี่ยที่มีแครี่บอย ติดตั้งมาจากกระบะอย่างเงี้ยพื้นกระบะส่วนใหญ่จะสวยหมดนะครับน้อยคันจริงๆที่จะไม่สวยเพราะว่าผมคิดเอาเองนะผมว่าคนที่จะติดแครี่บอยเนี่ยเขาบรรทุกของที่มันสามารถปลิวได้นะครับเขาเลยใส่พวกแครี่บอยมาปิดเพื่อกันลมไม่ให้ของพวกนั้นปลิวหล่นจากหลังกระบะมันก็ทำให้กระบะเหมือนคุณแทบบรรทุกน้อยอ่ะบรรทุกเบาช่วงลงช่วงล่างก็ยังรักษาความใหม่ได้เหมือนเดิมนะครับดูท้ายหน่อยฮะท้ายรอยอาร์ตครบไหมฮะรอยอาร์ตครบนะครับหัวน็อตเดิมนะรอยอาร์ตครบนะครับแล้วนี่ก็ตะเข็บเดิมนะครับ liner ใสๆนะฮะอันนี้คือท้ายรถครับเดี๋ยวลองปิดหน่อยฮะ โอเคมีเสียงฝืดนิดนึงนะครับแต่ว่ามันแครี่บอยลูกค้าปกติเป็นอย่างนี้ดูอีกข้างด้านข้างผิวพรรณด้านข้างเป็นไงนี่ยังไม่ได้ทำนะผมบอกลูกค้านะผมมากับลูกค้านี่ผมยังไม่ได้ทำสีนะนี่คือสีเดิมเลยลูกค้าที่มาจากเจ้าของเก่านะเดิมๆเลยสวยมากคันนี้สวยมากคือลูกค้าให้รถสภาพแบบนี้มาผมน่ะดีใจนะเพราะว่ามาพร้อมขายเลยดูภายในเลยทำความสะอาดเหมือนรถใหม่เลยปะเหมือนรถใหม่เลยอะ ใหม่จริงๆลูกค้าเหมือนรถใหม่จริงๆโอ้โหใหม่มากนี่เบาะก็แบบ เรียกว่าอะไรอะเหมือนหุ้มมาใหม่เลยนะ เนี่ยเสียงเนืดๆของเบาะยังยังอยู่เลยอ่ะสตาร์ทรถ นิดนึงฮะ โอเค อ่าอันนี้มี multifunction นะ control เครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับเปลี่ยนโหมดได้ที่พวงมาลัยนะจากฟัง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เปลี่ยนโหมดได้เกียร์เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ เกียร์ธรรมดาห้า speed พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมทนะครับปรับพวก กระจกก็เป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะครับสี่บานเลยไฟฟ้าควบคุมคนขับนะครับหน้าจอตัวนี้เป็นตัว minor change แล้วนะอยากให้ลูกค้าสังเกตตรงหน้าจอนิดนึงนะครับ คือรูปร่างหน้าตาภายนอกของตัวรถเนี่ยถ้าเป็นตัวก่อน change และหลัง change เนี่ยของโมเดลเนี่ยมันจะเปลี่ยนแค่เครื่องเสียงที่เห็นชัดๆนะเครื่องเสียงจากเครื่องเสียงที่เป็นหน้ากากตัวเก่าอย่างนี้ดีกว่าใช้คำว่าหน้ากากตัวเก่าจะเป็นสีเงินทั้งหมดเลยตอนนี้คือเขาจะเปลี่ยนเป็นหน้ากากตัวใหม่สี กระจกดำแล้วเหมือนจะบิ้วพยายามบิ้วให้มันทุกอย่างมันเนียนเป็นพื้นเรียบไปหมดเลยนะฮะมีบลูทูธด้วยรับสายวางสายให้นะครับตัวนี้เป็นตัว G และตัวท็อปตัวท็อปตัว G เนี่ยเขาจะมีพวงมาลัย multifunction เพิ่มเข้ามาให้นะครับนี่ฮะแล้วก็มีระบบบลูทูธรับสายวางสายใส่เข้ามาให้ด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอาอากาศนะ control ว่าจะให้อากาศหมุนเวียนในรถหรือเอาอากาศภายนอกเข้ามานะครับบางคนแบบว่าเอ้ยอากาศเย็นๆขับรถไปเขาใหญ่อย่างเงี้ยอยากรับกลิ่นธรรมชาติรับลมธรรมชาติคุณไม่ต้องเปิดประทุนนะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรถรถอย่างนี้ก็สามารถรับลมธรรมชาติได้คุณเปิดเอาอากาศภายนอกเข้ามานะอันนี้ก็คือระบบการทำงานคร่าวๆแหละแต่สิ่งที่ผมอยากจะโชว์ลูกค้าทุกคนเลยนะมันต้องมีแค่คันนี้คันเดียวแล้วแหละนะครับคืออะไรฮะคือนี่ฮะความใหม่ของตัวรถคือใหม่จริงๆนะครับใหม่มากๆพวกฟังก์ชัน option เนี่ยคือถ้าเกิดเป็นสเปคนี้ปีนี้คือมันได้แบบนี้เหมือนกันหมดแต่ว่าคุณจะไปหาจากคันอื่นไม่ได้เลยสภาพที่มันสามารถใกล้เคียงกับป้ายแดงทั้งที่มันเป็นโมเดลเก่าอะแต่สภาพมันใกล้เคียงกับป้ายแดงนี่คือของจริงนะนี่ของจริงเลยคือรีวิวกันให้เห็นภาพชัดๆนี่ฮะแผงหลังคานะกำมะหยี่หลังคานะโอ้โหคือใหม่มาก ใหม่แบบใหม่มากใช้คำนี้เน้นคำนี้ด้วยมากนะครับคอนโซลเนี่ยไม่มีรอยเลยลูกค้าไม่มีรอยเลยคอนโซลนี่คือแบบสุดจริงๆพวงมาลัยเนี่ยลูกค้าครับไม่มีรอยลอกไม่มีรอยแตกไม่มีรอยเหนียวไม่มีรอยหนืดคือสัมผัสคือคุณรู้เลยวันนี้ใครตามหากระบะสี่ประตูคือหน้าแชมป์ราคาไม่แพงแต่ไม่ใช่ถูกจนเกินไปนะถูกจนเกินไปอันนั้นสภาพผมไม่รู้แต่วันนี้ผมขายราคาไม่แพงต้องพูดคำนี้นะครับและราคาไม่แพงของผมเนี่ยมาลองสัมผัสดูก่อนครับมาลองจับเขาดูนะพี่ครับ นี่ฮะ ทุกอย่างเลยทุกสัมผัสที่เราจะโดนเขาอะหัวเกียร์นะเบรกมือนะแผงประตูรอยเท้าแขนเบาะเท้าแขนคือทุกอย่างคือใหม่เหมือน ป้ายแดง เลขไมล์คันนี้ผมไม่ได้บอกว่าไมล์น้อยนะ ไมล์เขาอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น โล หนึ่งแสนแปดหมื่น โลนี่ตกค่าเฉลี่ยนะครับปีสิบสี่ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสองอายุรถแปดปีคิดเป็นค่าเฉลี่ยรายปีนะครับรถคันนี้ตกวิ่งปีละ สองหมื่น นิดๆผมบอกงี้ครับมันเป็นค่าเฉลี่ยตรงตามการใช้งานของรถเก๋งนะแต่ว่ามันเป็นค่าเฉลี่ยที่น้อยในการใช้งานรถกระบะแปลว่าอะไรคันนี้เป็นรถกระบะถือว่าถ้าตามวัดตามค่าเฉลี่ยรายปีคันนี้ถือว่าใช้งานมาไม่เยอะ และสภาพสวยมากลูกค้าสวยจริงๆนะครับวันนี้ใครอยากได้เนี่ยรถคันนี้เอาตรงๆเลยนะถ้าเกิดผมตั้งราคาสี่เก้าเก้ากับสภาพแบบนี้ผมเชื่อว่าไม่แพงผมเชื่อว่าราคาสี่เก้าเก้ามันมันมันไม่ได้หากันง่ายๆลูกค้าสภาพแบบนี้คุณไม่ใช่เดินไปปากซอยเต็นท์ปากซอยแล้วก็เจอนะมันไม่ได้นะครับแต่วันนี้คุณต้องเดินมาที่ Worachai คาร์คุณถึงจะได้สภาพแบบนี้แต่วันนี้นะครับเราตัดสินใจนะเอาราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทมาขายเท่านั้นสี่เก้าเก้าไม่ขายผมลดเลยทันที สามหมื่น บาทคันนี้คุณสามารถจับต้องในราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าลูกค้าฟังอีกทีนะครับวันนี้ราคา สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทราคาแบงค์ที่ประเมินนะเกินราคาผมแน่นอนทำให้เจ้ารถคันนี้เวลาลูกค้ามาซื้อถ้าวันนี้ลูกค้าผมนะเครดิตดีนะครับใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทเองฮะศูนย์บาทคุณคุณเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้แล้วอะแล้วคุณเอาไปผ่อนแค่เดือนละ เก้าพัน บาทลูกค้าครับเอางี้ถ้าเกิดทำดีๆผ่อนแปดสิบสี่งวดคันนี้ผ่อน แปดพัน เองนะ แปดพัน บาทแล้วคุณดูสภาพเด็กไม่ต้องใช้เงินดาวน์คือมันโคตรคุ้มอะ สุดลูกค้าครับวันนี้คลิปนี้ผมต้องใส่เป็นคำว่า special จริงๆนะฮะใหม่มากใครสนใจนะครับศูนย์ แปด หก สี่ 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 เจ็ด โอเคไหมครับอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัวผมเองนะฮะถ้าสายไหนผมไม่รับผมโทรกลับ นะครับผมจะพยายามรับทุกสายในระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้คือช่องทางที่ต่อให้เร็วที่สุดนะครับหรือบางท่านบอกว่าเฮ้ยที่นี่ขายรถสวยอะแต่เราไม่อยากได้รถกระบะคันนี้เราอยากได้รถเก๋งสามารถเข้าไปเลือกรถได้ครับเรามีทุกแบบร้อยกว่าคันในในในเต็นท์ของเราเรามีร้อยกว่าคันนี่เรามีศูนย์บริการ service ของเราเองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบรถให้ด้วยนะครับคือตรวจสอบทั้งตอนเข้าแล้วก็ตรวจสอบทั้งก่อนออกนะครับคือสอง step เลยลูกค้าอยากดูรถรุ่นไหนมีทุกแบบนะในในในเต็นท์ของเรามีทุกแบบแล้วทุกคันคัดสภาพมาเป็นอย่างดี ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม ใครที่เพิ่งเข้ามาดูผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะผมฝากไว้นิดนึงได้ไหมครับ รบกวนลูกค้าทุกท่านกดไลค์ให้หน่อยนะครับ กดกดถูกใจนะฮะแล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถแบบนี้สวยๆแบบนี้มารีวิวให้ลูกค้าดูเป็นระยะระยะนะครับ และถ้าเกิดใครอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวเราจะเลือกรถที่เรามีและตรงกับที่ลูกค้าอยากให้เรารีวิวมานำเสนอลูกค้าทุกท่าน โอเคไหมครับ ยังไงคลิปนี้ฝากไว้หน่อยฮะ EP สาม นะครับ กับ Toyota Vigo ตัวหน้าแชมป์ Minor Change แล้วนะ เป็น สองจุดห้า ตัว G สี่ ประตูนะ Double Cab มีเบาะหน้าเบาะหลังนะครับผมฝากไว้ด้วยครับ คันนี้สวยมากฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม